โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ นั่นก็คือทีมที่จะมาแทนตัวแทนทีมไทยใน VCT Pacific อย่าง Talon Esports นั่นก็คือ Full Sense นั่นเองนะครับผมเรียกว่า take ทั้งทีมเลยผู้เล่นทั้ง ห้า คนนะฮะ ทั้ง Primmie พี่ทีม น้องบอล จิตบอย Killua กล้องอะไรเงี้ย มาครบกันทั้งทีมเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาเกริ่นให้ฟังถึงเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่า เฮ้ย อะไรที่ส่งผลให้ Talon Esports เนี่ยจำต้องออกจากลีกนะครับและกระบวนการที่เกิดขึ้นระหว่างหาทีมแทนนะฮะเพราะว่ามันมีเรื่องราวจากหลายๆด้านทั้งจากตัวของโค้ชฟอร์สเอง แล้วก็จากตัวของนักลีกชื่อดังของเราก็คือเจจัดด้วยนะครับก็จะสรุปรวมทั้งหมดรวมไปถึงอนาคตของทีม tier สองที่เขาเคยปั้นเอาไว้นะครับ Full Sense ชุดที่แล้วจะไปทางไหนทิศทางที่ในอนาคตของพวกเขาเขาเลือกเดินทางไปตรงไหนกันบ้างนะครับก็จะสรุปให้หมดในคลิปนี้เลย ก่อนเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะให้ช่องของเราเติบโตนั่นเอง แล้วก็ขอบคุณผู้ใจดีของเรานะครับ Richman Shop นั่นเอง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูกสำหรับเกมเมอร์สาย FPS ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Valorant Delta Force Arena Breakout รวมถึง พี ยู บี จี Mobile และ Free Fire เติมเกมบนเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมในไลน์มีแอดดูแลไม่ขาดสาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดทุกช่องทาง เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจุดแรกกันก่อนเลยที่เกิดขึ้นนะฮะ ในไทม์ไลน์เรื่องราวจุดของการมา take ทีมของ Full Sense นั่นก็คือ Talon Esports นะครับ ถูกลงดาบจาก Riot Games นะฮะว่าบีบออกจากลีก เพราะปัญหาทางการเงินนะครับ ถ้าคุณดูจากประกาศตรงนี้ที่เขาพูดออกมานะ ปัญหาทางการเงินนะครับนี่ฮะจุดนี้เลยโอ้ยเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนี่ทำให้เกิดการล่าช้าในการระดมทุนและก็ไม่สามารถผ่านกฎเกณฑ์ที่ Riot ตั้งเอาไว้นั่นเองทำให้ตัวของ Riot เนี่ยลงดาบและก็ขับ Talon Esports ออกจากลีกไปนั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่อยากจะดูรายละเอียดแบบครอบคลุมทั้งหมดนะฮะผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วเนี่ยคือคลิป Talon ถังแตกนะครับซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่ในช่วงของแบบว่าโอเค มีเหตุการณ์ไหนบ้างที่สะท้อนถึงปัญหาทางการเงินและเหตุผลที่ผมมองว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อะไรพวกนี้ขึ้นนะครับผมก็ไปดูย้อนหลังกันได้ถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้มาแต่แรกนะฮะซึ่งพอ Talon ถูกลงดาบเนี่ยแน่นอนมันก็ถึงกระบวนการที่จะต้องหาทีมมาแทน ซึ่งตัวของเจคซินนะครับผมได้มีการติดต่ออย่างเช่นตัวของผมเองเนี่ยให้ไปคุยนะฮะว่าเฮ้ยเราจำเราแบบว่าต้องการทีมที่ represent ความเป็นไทยไทย community เป็นหลักนะครับผมนะแต่ในช่วงกระบวนการเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมากนะ อันนี้ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งจากโค้ชฟอร์สนะครับจากรายการ Spike Talk ที่แกออกมาพูด กระบวนการที่ฟอร์สและพี่ทีมดำเนินอยู่ในช่วงที่มีปัญหาทางการเงินนะก็คือเขาพยายามหาสังกัดมา take แทนแล้ว ณตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าทีมอะไร ที่จะมา take แทนบ้าง แต่จากตัวของที่มีการลือๆกันในส่วนของโค้ชฟอร์สและก็พี่ทีมเอง หรือในคลิปนี้ก็มีการยืนยันว่ามีทีมญี่ปุ่นที่อาจจะเข้ามา take แทนอะไรเงี้ย แต่โค้ชฟอร์สพยายามสุดความสามารถแล้วที่จะหาองค์กรมาแทนซึ่งหาได้ด้วยนะ แต่เหมือนจะไม่ถูกใจตัวของ Riot Games ทำให้ไอตัวที่หามามันไม่ได้ถูกเลือกนั่นเอง จนกระทั่งนะครับผมหลังจากที่อันนี้คือเจจัสเนี่ยออกมาเล่าหลังจากที่มีการประกาศเรื่องของแบบ Full Sense take แล้วนะ แต่เจจัสเล่าย้อนความกันมานะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่มีกระบวนการคัดเลือกหาทีมวุ่นวายกันไปหมดตอนนั้นนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเจจัสได้เล่าว่า เฮ้ย มันเหลือแค่สองทีมละ นั่นก็คือ Boom Esports และก็ Full Sense สองทีมนี้มีโอกาสสูงที่จะได้ take slot แล้วมันควรประกาศตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว นั่นก็คือสาเหตุหลักว่าทำไมเจจัสนะครับโพสต์ออกมาในทำนองที่ว่าข่าวใหญ่ VCT ในแฟนเพจของเขาเองแต่กลายเป็นว่า Riot บิดไป แล้วเพิ่งมาประกาศก็เร็วๆนี้ เจจัสเล่าว่าตอนที่เขารู้เรื่องเนี่ยมันควรประกาศในวันที่เขาโพสต์นั่นแหละ แต่เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าบูมสู้สุดใจบูมต้องการสล็อตตรงนี้มากๆ พยายามสู้กับ Full Sense แต่ท้ายสุด Full Sense ได้สล็อตไป อันนี้คือจากปากของตัวของเจจัสเนื้อหาจะประมาณนี้ทำให้นะครับ อย่างเป็นทางการครับเมื่อวานนี้เองนะ Full Sense นะครับประกาศ take slot ในส่วนของ Talon Esports เป็นที่เรียบร้อยโดยดึงผู้เล่นมาครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Primmie อะไรเงี้ยอ่ะพีทีมเงี้ยมาครบหมดเลย แต่มีการเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งละกันนั่นก็คือ การอัปเกรดนะครับน้องนายนะฮะเลเวทานของเราขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมด้วย และมาแทนในตำแหน่ง controller แทนพี่ทีมและพี่ทีมอัปเกรดตัวเองไปเป็น head coach ของทีม Full Sense นั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง เดายากแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้โค้ชฟอร์ดและโจวี่เองก็ออกจากทีม Talon ไปแล้วทำให้สถานการณ์ของทีม tier หนึ่งประเทศไทยตอนนี้เราไม่มีโค้ชและพอเวลามันกระชั้นชิด มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่บังคับนะครับเรื่องเวลาเนี่ยบีบให้พี่ทีมต้องกลายมาเป็นโค้ชเพราะว่าหาโค้ชไม่ได้อาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นดีลอื่นๆเลเวทานพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าขึ้น tier หนึ่งได้และโอกาสมันมาก็อาจจะแบบว่าโอเคไหนๆละยกระดับเลเวทานเลย ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีเสริมทีมงานหลังบ้านด้วยลืมพูดไปก็คือทีเลิฟแฟมิลี่นะครับผมที่เป็นผู้ช่วยโค้ชนะฮะร่วมกับพี่ทีมใน line-up นี้ด้วยนั่นเอง และหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วในส่วนของ line-up ชุดก่อนล่ะชุดพวกพอตเตอร์ชุดอภิญญานะครับโค้ชลิฟโค้ช เอ็ม วาย เอ็ม สรุปไปทิศทางไหน ข่าวล่าสุดจากทันเมนะครับผมได้ออกมาพูดว่า Full Sense เนี่ยให้ offer กับ Roster Challenger หรือ Roster Tier สอง ก่อนหน้า เพื่อที่จะอยู่ในฐานะทีม Academy แต่พวกเขาปฏิเสธนะครับโดยหนึ่งในเหตุผลหลักที่เขาปฏิเสธในการเป็นทีม Academy เพราะว่าการเป็น Academy ไม่สามารถ Qualify ขึ้น stage สอง Playoff ได้ ถ้าใครที่ไม่ทราบนะครับการแข่งขัน tier สองในปีหน้า จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นั่นก็คือจะไม่มีการคัดเลือกเพื่อไป tier หนึ่งอีกต่อไป เพราะว่าปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบลีกใหม่หมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพราะยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมานะครับ แต่มันจะกลายเป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกไปเผชิญหน้ากับทีม tier หนึ่งและชิงสล็อตไปแชมเปี้ยนนั่นเอง หรือพูดได้ง่ายคือ tier สองในปีหน้ามีโอกาสไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนั่นเองครับ ก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ผู้เล่นชุดเก่าไม่อยากเป็นทีม Academy เพราะการที่เป็น Academy คุณจะถูกตัดสิทธิ์ คุณไม่สามารถไปแข่งขันในรอบเพลย์ออฟไปท้าทาย tier หนึ่งได้นั่นเอง แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่พวกเขาเป็นทีมที่อาจจะไม่มีสังกัดอีกต่อไปนะ tier สองในปีหน้าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสังกัดใครสนใจจะมา take ทีมใครจะทำต่อบ้าง เพราะว่าถ้าเราดูสถานการณ์ของ tier สองตอนนี้เรามีเพียงแค่ Sharper และ NKT ที่ทำทีมอยู่นั่นเอง ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าผู้เล่นชุดเก่าจะรวมตัวทำเป็นทีมชุดใหม่หรือไม่ หรือไม่ก็อาจจะมีทีมสังกัดอื่นๆมา take ต่ออย่างเช่นบุรีรัมย์เองอะลืมเล่าเรื่องบุรีรัมย์บุรีรัมย์ที่มีข่าวหรือเบื้องต้นอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Valorant มาแต่แรก <laughs> โดนปั่นโดนจุกกันทั้ง community นะฮะ แต่ปีหน้าก็อาจจะมาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน tier สอง ไม่ใช่ครั้งแรกดิ ต้องพูดว่าโอกาสครั้งแรกในช่วงของการแข่งขันระบบลีก เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นระบบเปิดใช่ไหมที่เราได้เห็น Full Sense ไปแข่งแชมเปี้ยนอะไรเงี้ยก็มีเห็นว่า แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นแบบว่าในเนิ่นนานที่ tier สองทีมทั่วไปทุกๆทีมที่คุณทำทีมกันขำๆแต่ถ้าคุณเก่งจริงคุณสามารถไต่ไปการแข่งขันชิงแชมป์โลกได้ในปีหน้านั่นเอง ก็ต้องเอาใจช่วยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ community ประเทศไทยและการที่เราได้เห็นโอกาสจากตัวของ Full Sense ได้ไปเฉิดฉายใน tier หนึ่งสักที เพราะเราก็อยากจะมีตัวแทนที่เป็นองค์กรไทย เพราะว่า Talon Esports ไม่ใช่องค์กรไทยแม้ว่าเขาลงทุนในไทยลงทุนอีสปอร์ตอะไรเงี้ยในไทยค่อนข้างเยอะแต่มันไม่ใช่ทีมไทย Full Sense พูดได้เต็มปากว่าเป็นองค์กรไทยที่ดูแลและขับเคลื่อนด้วยคนไทยฮะจีจังอะไรเงี้ยแล้วก็มีอ่าบริษัทที่เป็น back อะไรเงี้ยที่เป็นบริษัทไทยเงี้ยไทยไทยโคโคนัทอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผมก็รอดูกันได้ครับกับเส้นทางของ Full Sense ใน tier หนึ่งและ tier สองในปีหน้าเราอาจจะได้เห็นการมาของสังกัดอื่นๆ สังกัดชื่อดัง หรืออาจจะมีการกลับมาของ เอ็ม ไอ ที เอส ก็เป็นได้ เพราะช่วงนี้ เอ็ม ไอ ที เอส ก็เดินทัพหนักอยู่เหมือนกัน ก็รอชมกันได้ครับนะ ในคลิปนี้ผม PzFx ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ